นี่ครับได้พระมาหนึ่งชุดครับวันนี้ผลงานวันนี้นะครับก็มีหลวงพ่อกวยทันยุคนะครับมีของหายากด้วยนี่หายากสุดๆเลยนะครับองค์นี้ อ่ะนี่นะครับ คนที่แชร์และคอมเมนต์ครับมีแจกด้วยครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรเนื้อกระไหลทองหนึ่งองค์สภาพคือสวยเดิมดูง่ายครับแท้ทันท่านนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่ อ่าแท้ทันท่านครับมูลค่า ห้าร้อยครับแจกฟรีส่งฟรี นี่สำหรับท่านที่แชร์และคอมเมนต์ครับอย่าลืมนะครับแชร์และคอมเมนต์ครับโอเคไปดูพระกันเลยครับ องค์แรกนี่นะครับเป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับปีหนึ่งห้าพิธีจักรพรรดินะครับที่เรียกว่าพิธีจักรพรรดิเพราะว่าพิธีใหญ่เกจิปลุกเสกร้อยเก้ารูปครับและในยุคปีหนึ่งห้านี่มีเกจิเก่งๆทั้งนั้นเลยเป็นพระสวยและพิธีดีต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นซีซี่นะครับมีอยู่สามสี่ตามนี้เลยคือหนึ่งหนึ่งชุดจะมีสามสี่แค่นี้เลยนะครับอ่ามีแค่สามสี่นี้เป็นฉากดำฉากแดงฉากเขียวครับอ่ะเกจิปลุกเสกเนี่ยครับมีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พ่อแดงข้าวบันอิฐพ่อพรม เกจิปลุกเสกร้อยเก้ารูปอ่าที่ไม่ได้กล่าวอีกเยอะเลยนะครับแล้วเก่งๆดังๆทั้งนั้นเลย ก็คือคุณห้อยแค่นี้นะครับแต่พุทธคุณล้นหลามแน่นอนครับ และเป็นพระที่สร้างเยอะราคาเลยไม่แพงนะครับสร้างเยอะสร้างเยอะจำนวนการสร้างเยอะนะครับราคาเลยไม่แพง อ่ะแบ่งบูชาครับ อันนี้นะครับปกติผมจะแบ่งอยู่ชิ้นละ ห้าร้อยครับอ่าห้าร้อยหกร้อยประมาณนี้นะถ้าสามชิ้นพันแปดนะครับแบ่งบูชาไวๆครับหนึ่งชุดนะครับยกชุดให้แบ่งให้ชุดเดียวครับมีว่ามีชุดเดียว ใครเอาเอาไปหนึ่งพันพอ ชุดนี้เอาหนึ่งพันรวมส่งครับคือแบ่งแบบไวเลยเอาหนึ่งพันรวมส่งครับอ่ะไปต่อนี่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  พิธีจักรพรรดิ อ่านี่นี่นี่ อันนี้ครับเป็นหยกแกะสังกระจายนะครับ พิธีจักรพรรดิอีกหนึ่งพิธีเลย ปีหนึ่งห้าเกจิปลุกเสกมากมายนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โตวัดพระยุมพีนะครับเกจิปลุกเสกอีกเยอะเลย อันนี้ออกวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับเป็นพิมพ์สังกระจาย สังกระจายก็โภคทรัพย์นะครับโภคทรัพย์นะเน้นด้าน มีกินมีใช้นะครับเงินทองนี่ เป็นเนื้อหยกนะครับพี่ๆแค่หยกนี้ก็พุทธคุณในตัวแล้วเนาะยิ่งถ้าคนจีนจะยิ่งชอบมาก อันนี้นะครับแบ่งบูชาครับเอาแค่ สองพันเก้าร้อย พอ แบบนี้ สามพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย ยังไม่แพงเลยพี่ๆนี่นี่เอาปูนาคมั่ง นี่ครับเป็นสมเด็จปกโพลูกบุญนาควัดระฆังปีสองสี่เก้าห้า นี่อ่าสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับแล้วรุ่นนี้เป็นพระที่ มีมวลสารสายสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมนะสายสมเด็จโตอยู่ในนี้นะครับถ้าสังเกตดูถ้าส่องไปจะมีก้อนๆอยู่ข้างในเนื้อนะครับเห็นไหมเป็นก้อนๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองดูเห็นไหมเป็นก้อนๆมวลสารที่อยู่ในเนื้อนะครับนั่นแหละครับเป็นมวลสารเก่าเห็นไหมเนื้อจะต่างกันนะครับที่เป็นก้อนเป็นมวลสารของรุ่นนี้ อ่าหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยรวบรวมมวลสารไว้นะครับ ตั้งแต่ ที่พระสมเด็จวัดระฆังยังไม่แพงมาก มวลสารสุดยอดแน่นอน อ่าพูดได้เลยว่าเป็นพระหลักพันพุทธคุณหลักล้าน นี่ แล้วองค์นี้คือสวยเดิมสภาพดีแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ อ่ะอันนี้แบ่งบูชาครับเอาพันเจ็ดพอ เอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยพอไวๆนี้หนึ่งองค์ครับ ปู่นาคพระหลักพันพุทธคุณหลักล้านนี่เลยครับ ไปต่อ อันนี้ครับเป็นลีลา เป็นพระลีลาวัดรัตนชัยหรือวัดจีนนะครับปีหนึ่งแปดนะพิธีจตุรพิธพรชัยอันนี้มีลงรักปิดทองด้วยนะลงรักดำปิดทองนะครับ อันนี้เนื้อดินปีหนึ่งแปดพ่อกวยเสกบุตโตเสกครับนี่อันนี้ครับแบ่งเอาหกร้อยพอ ลงรักจะเจอน้อยกว่านะครับปกติจะเจอไม่ลงรักถ้าลงรักก็เจอน้อยกว่าเอาหกร้อยพอ และองค์ต่อไปครับนี่ พันลอดเขี้ยวงูแต่เป็นเนื้อดินครับ อ่าเจอยากนะครับพระรอดเขี้ยวงูแบบนี้ปกติจะเจอเป็นพระรอดพิมพ์ทั่วไปจะเจอบ่อยจะเจอเยอะ เยอะกว่านะครับที่ว่าผมแจกนะแต่เนี้ยลอดเขี้ยวงูจะเจอน้อยมากนะถ้าเป็นพวกน้ำมันก็ มันมีอยู่รุ่นหนึ่งนะเขี้ยวงูแบบนี้เป็นเนื้อปกโพเก้าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับจะผมจะแบ่งอยู่ประมาณสองถึงสามพันเพราะว่าเนื้อนั้นมันหายากครับ อันเนี้ยพิมพ์เดียวกันแต่เป็นเนื้อดินซึ่งดูสภาพดีสวยไหมปีหนึ่งห้าถึงยุคแน่นอนอันนี้ครับแบ่งบูชาไวๆครับเอาแปดร้อยแล้วกันเอาแปดร้อยลงส่ง อ่าไปต่อครับ นี่ครับพระยุคต้นต่ออันนี้ครับพระยุคต้นเป็นพระคงพิมพ์เล็กนะครับ นี่เนื้อดำองค์นี้พิเศษนะครับอุดกลิ่งอ่ะลองฟังเสียง อ่ะอาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่ว่าถ้าองค์จริงไปเขย่าจะได้ยินเลยจะรู้สึกเลยมีกลิ่งครับอุดกลิ่งหายากนะครับ นี่ อันนี้ เป็นแร่นะครับองค์นี้ผมคือพิเศษนะครับก็คือ ส่องดูข้างใต้เนี่ยจะมีแร่มีพลอยเสกมีแร่นะครับเห็นไหม มีแร่อยู่นะครับ นะเต็มเลยองค์นี้ถ้าไปดูข้างใต้ข้างใต้ฐานนะครับจะมีแร่เยอะ แบ่งบูชาครับ แบบนี้พันสองก็ไม่แพงนะมีแร่อย่างนี้นะครับอุดกลิ่งด้วย เอาเก้าร้อย เอาเก้าร้อยรวมส่งพอสวยครับใครอยากได้องค์เล็กๆนี่เลยยุคต้นยุคองค์เล็กๆมาองค์นี้ ก็องค์เล็กเหมือนกันครับอันนี้เป็นพระรอดมือโตพิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กนะครับ พระรอดมือโตพิมพ์เล็กอ่าเนื้อดินยุคต้น ปีสองพันห้าร้อยครับ สภาพคือสวยเลยนะครับเป็นพระรอดมือโตพิมพ์เล็ก นะพิมพ์จิ๋วนะครับ ยุคต้นปีสองพันห้าร้อยองค์นี้ ปกติแล้วพิมพ์ทั่วไปผมจะแบ่งก็พันห้าพันเจ็ดนะครับถ้าพิมพ์ใหญ่ก็สองพันกว่าบาท อันนี้พิมพ์จิ๋วเอาเก้าร้อยพอ นี่ พิมพ์เล็กหายากด้วยนะเอาเก้าร้อยครับนี่องค์นี้ครับเป็นจันลอย วัดปราสาทบุญวาทปีศูนย์หกครับเกจิปลุกเสกมากมายครับหนึ่งนั้นมีหลวงพ่อกวยด้วยพอเงินดอนยี่หอม พอพรมมาช่องแคเกจิปลุกเสกเยอะมากปีศูนย์หกนี้คือปีลึกมากๆเลยครับอ่า ปีศูนย์หกเนี่ยจะเป็นยุคเกจิหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพวกนี้นะครับคือยุคเกจิรุ่นเก่าอ่าที่ว่ามี ประวัติหรือพระท่านเนี่ยเล่นแพงๆกันมาปลุกเสกนะครับในรุ่นนี้มวลสารดีด้วยแล้วปลุกเสกนานด้วย คนถึงชอบกันวัดปราสาทนะครับ อ่า นี่และอันนี้เป็นพิมพ์จันลอยนะครับหายากพอสมควรนี่ ให้ดูเนื้อเนื้อตรงนี้จะดูง่าย จะมีแตกลายงาบ้างนะครับนิดหน่อยนี่ แต่พระไม่หักไม่ซ่อมครับถือว่าสมบูรณ์ นี่ อ่า นี่พระเดิมๆเลยองค์นี้ แบ่งบูชาครับปกติคนจะแบ่งอยู่ สองพันห้าร้อย ครับต่อองค์ อันนี้สภาพสวยดูง่ายเดิมๆธรรมชาติดูง่ายครับอ่ะ องค์นี้เอาไวๆครับองค์นี้ผมได้มาเบานะได้มาเบาครับแบ่งไวเอาเอาพันเก้าพอ ให้องค์เดียว ที่ว่าไม่ถึงสองพันให้องค์เดียวเอาพันเก้าครับ องค์ต่อไป นี่ทีเด็ดเลย อ่านี่ครับเป็นทีเด็ดเลยนะครับคือหาโคตรยากและนิยมต้องบอกอย่างนี้ครับ หาโคตรยากและนิยมอันนี้นิยมสากลเลยครับนิยมสากลเลย เป็นพระคุณแผน พายคู่หลวงพ่อกวยครับ และที่สำคัญคือพายคู่เดิมๆเลยไม่ไม่ได้ตัดออก ส่วนใหญ่ที่จะเจอหรือที่ผมเคยได้นะจะก็คือตัดแบ่งแล้วนะครับตัดแบ่งแล้วตัดแบ่งแล้วก็เล่นไล่พันนะเล่นกันอยู่สี่ห้าถึงหกพันนะครับต่อองค์ยันเจ็ดพันเหลือมีต่อองค์นะ แต่ถ้าเป็นคู่แบบนี้คือมันได้แบบว่าเดิมครบ คราวนี้ก็อยู่ที่สภาพแหละ อ่ะนี่ครับตัวจริงเสียงจริงหายากครับเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อหน่อย โอ้โห เนื้อโคตรสุดครับพิมพ์นี้หายากจริงครับแล้วยิ่งมาคู่แบบนี้ด้วยยิ่งยากเลย องค์เดียวก็ว่ายากแล้วครับแบบตัดออกนะ อันนี้มาคู่เลยเจอคือต้องสู้ต้องเอาอ่ะ นี่ เพราะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ได้มาบ่อยๆแบบนี้ เดิมๆไม่ผ่านการใช้งานเลยคือกิฟเลยตรงนี้สวยจริงแบ่งบูชา เอาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ พี่ๆครับยิ่งเดิมยิ่งแพงพระยิ่งเดิมยิ่งสวยยิ่งแพงครับโอเคไปต่อครับชุดสุดท้ายอันนี้แบ่งยกชุดแล้วกันอันนี้เป็นพันลอดเนื้อว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูง ปีสองห้า อุดกลิ้งนะครับมีกลิ้งด้วยข้างหลังนี่ข้างในจะมีกลิ้งนะครับทั้งสามองค์เลยเป็นเนื้อสี สีแดงอ่ะบางคนก็จะมองออกสีชมพูน้อยๆนะครับ มันจะมีสองสีครับสีแดงกับสีดำอันนี้เป็นสีออกชมพู อุดกริ่งทั้งสามองค์เป็นเนื้อว่านร้อยแปดครับอ่านี่ ถ้าใครจะแยกผมแบ่งไวๆแล้วกันองค์ละสี่ร้อยครับเลือกเลยหนึ่งสองสาม หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงปีสองห้านะก็คือสร้างก่อนคำข้าวคำมากนะอ่าสร้างก่อนคำข้าวคำมากจริงนะ ถ้ายกหมดสามองค์ครับเอาไปคุ้มๆครับเอาไป เก้าร้อยพอ นี่สามองค์เอาเก้าร้อยครับบอกเลยไม่เคยแบ่งนะราคานี้เออคือได้มาเบาครับตอนนี้ก็เลยแบ่งไวๆครับสามองค์เอาเก้าร้อยครับแยกองค์ละสี่ร้อย โอเคครับใครชอบองค์ไหนนะครับทักไลน์นี่ T U N G F C แปดแปดแปดนะครับก็นี่คือ ไอ ดี โอเคใครเพิ่งมาดูคลิปแรกนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยใครดูมานานแล้วก็ฝากแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยนะ